สบายดีพี่น้องปองไปสู้ขู่สุคนวันนี้เฮาก็มายามเบ็ดอีกแล้วพี่น้องย่ามเบ็ดมือที่สองมือวานนี้ฮาก็ใส่พี่น้องเอาเบิ่งล้างเละกันเลยเนาะเอาเละถือเลยพี่น้องเลยล้างเลกแหกมานพอนะถือแล้วเขาบใหญ่กันได้พี่น้องกบหน้า กบนาหน่อยธรรมศาสตร์พี่น้องกบธรรมศาสตร์นี่เห็ดมันคือเก่าหน่อยลัางผ่านมาลายล้างเตอะเลยพี่น้องเลย อ้าวเรียบร้อยล้างในพี่น้องเรียบ้อยเห็นไหมพี่น้องเห็นไหมกระปูก,ก็ล่อมาสวบคายพี่น้องอกระปูก,ก็มาเห็นคนเดียวคนนะ่ะเห็นแข้งเห็นขาคนเดียวนี่เห็นขาไปเลยขาหนึ่งพี่น้องเลย

คนนะบักใหญ่เลยพี่เนาะกดไหลกดแสียไปพี่น้องกดไหลกดแสียตัวบักใหญ่เลยแล้วก็เสียบเหงาไปต่ออย่างเง้ยมันเด่นเนาะนางกดหองเลยเนาะอ้าว biệt loài, lại phía nọ, biệt loài, lại nào? Nào. Man, man, nộng, à, mán, mán, bên hông mán, à, bung nhảy tờ, coi lại có xe, phải phải hello, tớ, đây phía nọ, hello, chử, bung nhảy tờ phía nọ này, điện, đây, này. นั้นทั้งเสียบเนื้อใส่ต่อพี่น้องเสียบใส่เดือนใส่ต่อเปัญหายาเหมือนสาวพี่น้องเอ้ยก็จะได้ล้างต่อไปนี่เนาะเผาล้างงามพี่น้องเทีนั่นกบเผาพี่น้องเอ้ยกบเผาหน่อยไปเบิ่งของน้องแฮมพี่น้อง sẽ nó hẹn mọi thứ à, Tô bạc nhảy rồi thì nó ơi Tô nhảy hai thứ, góp thảo nội thay lại ao nọ, thằng làm Nè nhảy thì cứu ghi nhanh kiao nga mang anh khao nhao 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 ở nhà kìa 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 cao kìa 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 มาทางกวงทางไกพี bien, ่น้องเอ้ยห่าก็เห็นมาไกลเต๋อพี่น้องที่เหนที่ถือเนี่หฮ่าก็เห็นห่าก็เห็นถืออีกรอบเป็นใด่ไม่ใหญ่ป็นได้เนาะพี่น้องแต่ก็โอเคพอใช้ได้ใช่ไหมพอดีปิ่งปนพี่น้อง พอดีตบรมีป okay. ิงโอเคอยู่มาต่างกวงต่างไกลที่โบเห็นถือนี่มาไกลเติบพี่น้องเสียบเงียไว้คือเก่าพยายามบืนเส่าพี่น้องเป็นไดหลังนี้คือแทบพี่น้องโอ้ยกบหน่อยพี่น้องเอ้ยแทบกับกบหน่อย sắm đi ok vậy pino, cù với năm bếp cả, nè, thép thép vậy, giá mười sáu, đang thử Kiệt mộ ta mỗi năm kiệt mộ kiệt nà kiệt na oo kìa nà kìa na, ao nà kìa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  ngon hem bà thử là phi nông ơi. nè tiện gì nhảy tự đấy phi nông. thế là xài để lai tô tự ở đây nào lai tô tự ra vẫn là bò đi luôn cái rồi à, con nọng hẹm cặp con hào cái nọng phải thì, <laughs> thì để là con hào bộ đầy lai vào đây thì nào

ประมาณโลหนึ่งพี่น้องสองคนโลปลายมาจากมีเขียนโม่นึ่ตัวหนึ่งตัวใหญ่ก็มีพี่น้องเลยตัวใหญ่ตัวน้อยผสมกันเวลาเติมเนาะไปหอบที่พี่น้องเลย khùng thì nói cũng cũng khá cho không khôn vào đấy thì đó tôi nhảy tên nội tôi nhảy cả mi như thế copy này bớt đấy nó copy nị bớt với nội người mi mình copy cái này bớt, นี่ติโกปีนทั้งนั้นอัทนทีเขาจบคลิปเพียงเท่นี้เด้อพี่น้องขันหมักขันหากกนี็อย่าลืมก็ถือไหลโลโลอ่ะแต่ก็กดติดตามนำขอบ,บุญขอบคุณทุกฐานที่เข้ามาหับสมจำนี่เลยพี่น้องเอ้ยพอกันใหม่คลิปหนาพี่น้องคลิปพยายามเบื่นเส้า